สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้สิ มากินข้าวแลงพี่น้อง มากินข้าวแลงอยู่บ้าน บ่ได้กินอยู่นาคือเก่า กับข้าวก็หลายอย่างหลายแนวกินกับลูกกับเต้านี่ล่ะ นี่ก็มีแกงเห็ดเผาะ อันนี้แกงเห็ดเผาะพี่น้อง แกงเห็ดเผาะต้องอันนี้ซุปหน่อไม้ส้ม อันนี้ตำ อันนี้ก็ผัก อันนี้ตำทะเล อันนี้ก็กุ้งพี่น้อง อ่ะ ตั้งกล้องกันพี่น้อง หาหม่องตั้งกล้องกัน มากินนำกันเด้อ อ่ะ แกงเห็ดเผาะ ใส่แกงเห็ดเผาะก่อน ฮ้อนบ่ล่ะนี่ ฝังในฮ้อน
อร่อยไหมคุณปู่
คุยน้อยก่อน มันได้กินกันไหม ทำยังไงพี่น้อง
บอกมันมาใส่เสีย
โอ้
โอ้ ไม่ต้องยิงขนาดนั้นก็ได้
เขียนมาแต่หน้าเลยพี่น้อง
ยิงนี่เขายิง
คุณวันนี้เราเห็นดูก็ใส่เสียงดิ
ซุปน้ำส้ม ทำยังไงพี่น้อง ครับ ครับ น้อยสมไหม
ได้ใครมั่งอะลูก
ให้แม่เขียว แม่แดง อันนี้
นี่
จะถุงมาที่ไหน ลืมนับ
สี่
มันหนึ่งคือสี่แล้ว
หาน้ำมัน
ซุปน้อยสม
น้ำใส่แน่ มันมีแต่ตอนไม่โต
จะมารอบนี้เห็ดเผาะอ่อนเนาะ
เอาคุณก็คือกันเป็นโคเรียน อีกบ่